มีน้องๆถามเข้ามากันบ้างค่ะว่าถ้าสมมติเขาจะมีความกังวลคือพอทำเลสิกไปแล้วเนี่ยเขาจะไปยกของหนักได้หรือเปล่า
โอ้สบายมากเลยนะ การยกของหนักไม่ใช่ข้อห้ามเลยของการทำเลสิก RelexSMILE หรือ PRK Heavy Lifting ไม่มีผลต่อแผลเลยค่ะ
ถ้าเป็นช่วงประมาณ1สัปดาห์แรกของหลังการทำไปแล้วอะค่ะการนอนตะแคงนอนคว่ำนอนหงายพวกนี้พวกท่าทางแบบนี้มีผลไหมคะ
ด้วยความที่แผลของเราเนี่ยเล็ก การเอียงข้างเนี่ยจะไม่มีผลเลยไม่เหมือนพวกทำต้อกระจกที่เขาจะระมัดระวังมากกว่า แต่ใน RelexSMILE เลสิกนั้นเนี่ยจะเอียงจะตะแคงไม่ส่งผลใดๆกับแผลเลยนะคะ สามารถที่จะนอนท่าไหนก็ได้ค่ะ ตีลังกาอะไรได้หมดเลย
แล้วก็เป็นเรื่องของการทานอาหารค่ะ
ค่ะ
มีข้อห้ามอะไรพิเศษหรือว่าควรจะทานตัวไหนเสริมเป็นพิเศษไหมคะ
ในช่วงสัปดาห์แรกกลัวควันน่ะ พวกที่แบบควันขโมงเลยอะนะ แต่ถ้าหลัง 7 วันแล้วก็สามารถรับประทานได้ปกติเลย กลัวควันที่เข้าตากลัว กลิ่นหรืออะไรที่แรงแค่นั้นเอง แต่หลังจากถ้าเป็นสมายก็หลัง 5 วัน ถ้าเป็นเลสิกก็หลัง 7 วันเนี่ยเราสามารถรับประทานสิ่งที่มีควันได้ ชาบูหมูกระทะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งที่ทุกคนรอหลัง 7 วันนะคะ
จะมีกลุ่มคนไข้บางคนที่มีอาการภูมิแพ้ขึ้นตาบ่อยๆแบบนี้ถ้าช่วงไหนมีอาการภูมิแพ้ขึ้นตาจะต้องเว้นระยะก่อนไหมคะก่อนที่จะมาทำเลสิก
ค่ะ การที่เป็นภูมิแพ้ขึ้นตาก็จะมีอาการตาบวม มีอาการคันตานะคะ บางคนก็มีตาแดงนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าอาการเราหนักมากหรือน้อยเพียงใดนะคะ ส่วนใหญ่หมอก็อยากจะให้รักษาไม่ให้มีอาการมากนักอะอย่างน้อยก็ไม่ให้รู้สึกว่าโอ้โหคันตาจนอยากขยี้ แต่เมื่อรักษาหายแล้วนะคะ เราก็สามารถทำทั้งเลสิกแล้วก็ RelexSMILE ได้ตามปกติเลยนะคะ การใช้ยาแก้แพ้รับประทานอาจจะทำให้มีเรื่องตาแห้งได้ก่อนทำ เพราะฉะนั้นคนที่เป็น ภูมิแพ้มาก่อนเก่าและรับประทานยาแก้แพ้เป็นประจำ บางทีเราจะเจอว่าเขามีผิวกระจกตาแห้งได้ เราก็รักษาแล้วก็หยุดยาก่อน พอผิวกระจกตาหายแห้งแล้วมาทำเลสิกตอนนี้เราก็เริ่มดูกันต่อ แล้วหลังทำล่ะ ถ้าเกิดว่ามีอาการก็รักษาตัวเองได้เหมือนกับปกติก่อนทำเลยนะคะ
แล้วก็อีกคำถามนะคะคำถามสุดท้ายจะมีกลุ่มคนไข้ของเราหลังๆมาจะทำงานเกี่ยวกับการขายออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีก็จะมีแสงไฟค่อนข้างเยอะแล้วก็หยุดพักได้แค่ไม่กี่วันแบบนี้อาจารย์มีแนะนำไหมคะ
ค่ะ โอ้ ใช่ใช่ เราทำงานตามสภาพสิ่งแวดล้อมแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะ 20 ปีกว่าจนมาถึงวันนี้เราก็เห็นอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะ แล้วที่น้องถามมาก็ถูกต้องเลยนะ การไลฟ์ที่ทำให้แสงจ้าก็จะเปรียบคล้ายๆกับกลุ่มที่อยู่หน้าจอที่มีไฟจ้าเยอะ ในช่วงอาทิตย์แรกเราอาจจะรู้สึก sensitive มากเลย เพราะฉะนั้นเราอาจจะวางแผนที่จะไลฟ์น้อยหน่อย หรือวางแผนว่าเรารู้นะว่าตอนนั้นเนี่ยไฟจะจ้า เราจะหลบแสงอะไรยังไงการไลฟ์บางคนต้องแต่งหน้าจัดเต็ม การ makeup ในช่วงอาทิตย์แรก เราอาจจะต้อง ไม่แต่งเน้นตามากนัก อาจจะเน้นที่ปากหรือแก้มได้นะคะ แสงจ้า makeup เท่านั้นเอง เรื่องราวอื่นๆเนี่ยเขาก็สามารถไปทำงานกันได้ตั้งแต่ day one อยู่แล้วนะคะ ส่วนการใช้ โทรศัพท์เยอะ เพราะว่าเราขายของออนไลน์เราใช้เกือบจะ 24 ชั่วโมง เราต้องรู้ศิลปะของการพักให้ได้ถ้าเรารู้จักพักใช้พักใช้นะคะเราก็จะมีสุขภาพตาที่ healthy ที่แข็งแรง เพราะฉะนั้นอย่าลุยต้องรู้จักศิลปะที่จะต้องพักเสมอ อย่างที่กฎที่หมอเคยบอกไว้ 30 30 30 ทุกคนก็รู้ดี วันนี้คำถามชอบมาก เพราะว่าจะเป็นคำถามเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ทุกคนเนี่ยเราเจอในชีวิตประจำวันเลย เรื่องภูมิแพ้ เรื่องอาชีพใหม่เรื่องการไลฟ์ว่าเราจะดูแลตัวเองยังไง ไม่ต้องกลัวจนเกินไป เรามี backup ทีมที่ดูแลพวกเราตลอด แต่คำถามเหล่านี้เป็นคำถามที่สำคัญและเราเจอทุกอย่างในชีวิตประจำวัน ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ